นักศึกษาและชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนใต้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน มาร่วมงานเสวนาสงครามและสันติภาพประชาชนปาตานี จะกำหนดชะตากรรมตนเองได้หรือไม่อย่างไร เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยการจัดขององค์กรนักศึกษาจากหลายสถาบัน ร่วมด้วยสหพันธ์นิสิตนักศึกษาสามจังหวัดชายแดนใต้หรือ สนน จชต
สิ่งหนึ่งก่อนที่หลังหลังจากเรากำหนดหรือก่อนเรากำหนดที่เราขัดแย้งกันในเรื่องความคิดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องสำนึกร่วมกันก็คือ เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกัน เรา
ที่สำคัญก็คือการมีสำนึก ที่จะจัดงานเพื่อ ขจัดความกลัวของประชาชนปัตตานีในการบอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเจตจำนงที่อยู่ในใจของตัวเองคืออะไร ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าการจัดงานลักษณะนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นว่านักศึกษาหรือเยาวชนหรือปัญญาชนปัตตานีเนี่ย รู้และก็เข้าใจถึงสิทธิในการกำหนดอนาคตของประชาชนเนี่ยว่าเป็นสิทธิที่ชอบธรรม
นอกจากเวทีเสวนาแล้ว ยังมีนิทรรศการจากนักศึกษา อาทิ การนำเสนอข้อมูลเรื่องสิทธิมนุษยชน กฎหมายพิเศษที่บังคับใช้ในสามจังหวัด นโยบายต่างๆที่ภาครัฐที่ใช้เพื่อคลี่คลายปัญหา ประวัติการต่อสู้ของคนในพื้นที่ รวมถึงผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งรุนแรง และที่สำคัญยังมีการอธิบายแบบจำลองการลงประชามติให้ประชาชนได้เข้าใจ พร้อมทดลองให้คนที่มางานได้ลองลงประชามติด้วย
Jadi bom molek dah nak mari dah. Bom molek dengar tu mari tu jadi jelas tadi dah. Ada macam mati ini adalah penting seratus peratus. Kita sokong setiap masa kita sokong. Sebab kita duduk di hari lala ni ni duduk kita duduk tak senang.
การลงประชามติก็คือการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ในด้วยการลงคะแนนเสียง เพื่อที่จะให้เห็นผลว่าประชาชนนั้นเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ที่เราจำลองไว้ก็คือเกี่ยวกับ การกำหนดชะตากรรมของตัวเองของประชาชนเอง
โครงการที่จัดมาจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบสนองของประชาชนนั่นคือประชาชนที่ได้มาได้มางานในวันนี้ก็เพื่อว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จะกำหนดชะตากรรมตนเอง
กิจกรรมครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ซึ่งริเริ่มโดยคนในพื้นที่ที่ต้องการสื่อสารแนวคิดสันติภาพจากมุมประชาชน บนฐานความเชื่อมั่นในวิถีทางประชาธิปไตย ซึ่งให้อำนาจแก่ประชาชน พลังในครั้งนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนใต้จะมีสิทธิ์เลือกชีวิตของพวกเขาหรือไม่ เป็นสิ่งที่สังคมไทยคงต้องคิดร่วมกัน นักข่าวพลเมือง เยาวชน เอ วาย เอ็ม กลุ่ม Peace Media มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ รายงาน
Satu pattani.